จากเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับเจ้าพระองค์ดำซึ่งในละครเรื่องของพรหมลิขิตบอกได้เลยนะคะกำลังมาแรงมากๆ เรื่องราวของพระเจ้าองค์ดำนั้นมีจริงนะคะ ซึ่งเกิดขึ้นจริง เรื่องราวของท่านเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มรับฟังกันค่ะ เจ้าพระองค์ดำนะคะเป็นพระราชโอรสของสมเด็จพระเพทราชา พระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่ ยี่สิบแปด แห่งอยุธยาค่ะ และราชวงศ์บ้านภูหลวงนะคะ กับพระสนม และเป็นพระอนุชาของสมเด็จพระสันเพชรที่ แปด ก็คือพระเจ้าเสือค่ะ พระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่ ยี่สิบเก้า แห่งอยุธยาค่ะ พระเจ้าองค์ดำนะคะ มีพระชายาก็คือพระองค์เจ้าแก้วค่ะมีพระธิดาซึ่งเป็นชายาของสมเด็จพระมหาธรรมราชาที่สอง นั่นก็คือสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศในช่วงต้นรัชกาลสมเด็จพระเจ้าท้ายสระได้สำเร็จโทษพระเจ้าองค์ดำที่มีศักดิ์เป็นพระปิตุลานั่นก็คืออาค่ะ เนื่องจากได้กระทำการกระด้างกระเดืองต่อพระราชอำนาจและฝ่าฝืนเข้าไปในบริเวณพระราชฐานต้องห้าม ถือเป็นการผิดธรรมเนียมและก็ประเพ